อะไรต่ออะไรเขาไม่เคยเห็นความดีความรักความอบอุ่ที่ฉันมจะเป็นอย่างนี้กเป็นมาัน

ฉันไม่พยายามอย่างเดียวาฉันไม่เปลี่ยนเขาจากเาที่ตัวตำมาแดฉันไม่เคยควรทางใจ

ว่าเอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับว่าเอาไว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 ้นะ <iento> <laughs> <turbulent cima> <laquelle hai>,